ในชีวิตข้า ข้าไม่เคยเห็นใครสวยเท่าเจ้าเลย ถ้าวันนี้ถ้าข้าจะผิดศีลข้อสองจะเป็นอะไรไหม ข้อสองเขาห้ามลักทรัพย์ แต่ว่า ข้าขอรักเจ้าได้ไหม
โอ๊ย เขินน่ะ
ข้าว่านะ เจ้าเกือบจะ perfect แล้ว แต่เหลืออีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมไปเสริมนมนะ จะเป็นเกียรติมากถ้าเจ้าจะร้องเพลงคู่กับข้าสักหนึ่งบทเพลง
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
รองเท้ามันใส่ไม่ค่อยถนัด
แต่มันเป็นร่องไงร่องลมนะ โอเค อ่ะฮะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
อออามอาเอือ อายเอืออันอืออาวอิน
เขาว่า ไม่น่าจะมีปัญหา แป๊บนึงนะ อะอีอูอะ โลโลหนึ่งสองลองเอาไมค์เข้าไปนะ
ได้ค่ะ
เริ่มใหม่กัน บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
อองอามอาเอือ อายเอืออันอืออาวอิน
กูว่าไม่ได้เป็นที่ใหม่แล้ว เป็นที่มึงไง เอาเริ่มใหม่เอาดีๆมาเอาตั้งใจร้องเพลงนี้ร้องได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะมา
แต่แบบนึงนะ
ค่ะ
อ๋ออีนาก่อน
ฮะ
อีนา
เมื่อกี้เกือบสวยเต็มแล้ว
อีนาก่อน
อินอาอ่อน
อีนา
โอเคอะไรไม่รู้ ฟังไม่รู้เรื่อง โอ้โหมีซื้อด้วย
หายละ
หายแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะงั้นเอาใหม่นะ บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
ถ้าพี่จะไปขอ จะว่าอย่างไร
น้องก็ทำนาเกลือ
โอ้ย พอละไม่ต้องร้องละ
ทำไมล่ะคะ
ไปฝึกมาก่อน อ่ะสวยๆอย่างเงี้ย มีความสามารถพิเศษหรือว่าแบบมีอะไรเสนอไหม
ขอแนะนำตัวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูชื่อโซเซียนะคะ
โอ้โซเฟีย โซเฟีย
สัดส่วนก็36 26 9 นิ้วค่ะ
ฮะ9 นิ้ว อ่ะ ไหนว่า9 นิ้ว
รองเท้าค่ะ
นี่มัน10 นิ้ว
รองเท้าค่ะ9 นิ้วความยาวค่ะ
อ๋อค่อยชั่วหน่อย ใหญ่กว่า อ่ะแล้วมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ความสามารถพิเศษก็ ขุดทองค่ะ
ขุดทองเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห ใจแป้วเลย ขุดทอง อ่ะไม่ต้องไปขุดที่ไหนแล้วนะ ข้ามีรางวัลจะให้เจ้าเป็นของกำนันเล็กๆน้อยๆเป็นทองคำที่ไม่ต้องไปขุดเพราะข้าขุดมาแล้ว
ขอบคุณค่ะโหท่านนายพลใจดีจังเลยอ่ะ
ครับ
นี่ให้หนูจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเล็กๆน้อยๆอ่ะ ขี้เล็บไม่ร่วงอ่ะเอ้ยไม่ใช่สิขนหน้าแข้งไม่ร่วงอ่ะ โอ้ใส่ได้สวยมาก ดีมาก สวยมากสวยมาก
นะคะ
สวยมากค่ะ
งั้นไปต่อข้างหลังเวทีไหมคะ
ได้ทองแล้วรีบเลยนะ รีบเลยนะ ไป
ไปไหม